ให้เขามาปนแซ่บบ่
ละโงกขาวเด้อค่ะนี่
แม่น
ปนแซ่บไหมพ่อใหญ่
เห็ดไข่มันปนแซ่บเห็ดไข่ใหญ่
อืมข้านโลก
<laughs>
One, two, three, come on!
เก็บเห็ดมาแล้วค่ะมื้อนี้ไปเจอหกโมงเช้าจนฮอดบ่ายสองได้มาสามกะตา ก็สิมาล้างแกงมื้อแลงเด้อค่ะวันนี้
อ่า
เห็ดสมปีเห็ดเห็ดละโงกเห็ดหน้ามุมเห็ดกอใหญ่ก็มีเด้อค่ะนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งดอกบักใหญ่นี่ก็มีนี่ ดอกน้อยก็หลายนะคะ แกงก็สู่พี่สู่น้องกินบัดทีนี้
อย่ามาใกล้ๆแน่ดอกใหญ่ๆนั่นน่ะเปิดเฮ็ดอีหยังนั่น
แกงก็สู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะนี่ค่ะเห็ดกอใหญ่ค่ะ
อืมอืมเห็ดกอใหญ่
อันทั้งนี้ก็เห็ดอันไข่เด้อค่ะนี่ทั้งนี้ไข่ทั้งนี้เห็ดไข่ค่ะนี่
เห็ดไข่ โอ้เห็ดไข่เขาว่าปนแซ่บแม่นบ่
อ่า เห็ดหนามุมเห็ดหนาแลอันนี้ก็เห็ดละโงกเด้อจ้านี่เห็ดละโงกนี่
อืมเห็ดละโงก
เห็ดละโงกได้บ่ค่อยหลาย ขาวเด้อค่ะนี่
แม่น
ปนแซ่บไหมพ่อใหญ่
เห็ดไข่มันปนแซ่บเห็ดไข่ใหญ่
อืมข้านโลก
เห็ดไข่ ปนแซ่บคัก
ตาจันบอกว่าข้านเว้าเพิ่นว่า ตาจันเนี่ยอันนี้เลือกอันนี้ทั้งตาจันเลือก เพิ่นเลือกออกฮะอันงามก็แยกออกไว้
นึ่งไว้แต่กินมื้อหน้าค่ะ
อันนี้เพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าแกงไว้ถ้า กิน อันนั้นเพิ่นก็ เลือกไว้ ต้ม
ต้มแกง
ใส่ตู้เย็นไว้
ไปแต่กินมื้อหน้ามื้อมันบ่มีเห็ดนั่นล่ะ
เออเนาะ โอ
กินมื้อห้น้า เอาไว้ให้ลูกส่งไปให้ลูกอยู่กรุงเทพพร้อม
อืมส่งไปให้เอื้อยอยู่กรุงเทพ
มีลูกสาวอยู่กรุงเทพส่งไปให้กินนำ
ส่งจั่งใด
อ๋อ
นึ่งแล้วก็ส่งไป
อืม
อืม
นึ่งแล้วก็ส่งไปเลย
โอ้ผู้ใดอยู่ข้างหลังยายพันธุ์
ยังกะตาหนึ่งเด้
แม่นไผนอนอยู่ข้างหลังนั่น
อบัดนี้เด้ อ ถุงเงิน
ถุงเงิน
น่าเสียดายแต่ซุ่มแปม
ถุงเงิน
น่าสิใหญ่
ทำอะไร
จั่งใด
นี่ซุ่มนี่ว่ามันน่าสิใหญ่
ถุงเงินทำอะไร เฝ้ายายพันธุ์เหรอ โอ้ยายพันธุ์เรากับตา
ก็เสียดาย
โอ้
จันเราได้
สำเร็จเด้อค่ะไปเก็บเห็ดมื้อนี้ได้หลายคัก
เบ้ ยมือนี่ได้การคักเด้อค่ะ
ได้หลายคักมื้อนี้เมื่อยก็เมื่อยสำเร็จอยู่
อืม
เห็ดก็ได้
โอ้เราก็สิทำการล้าง
ยังบ่หลาบเด้อค่ะเมื่อยปานใดก็ยังบ่หลาบ ยังสิไปอีกอยู่
ไปอีกมันบ่นี่ สิไปอีกมันบ่บาน
แม่นเสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะ
โอ้สิไปอีกมันบ่
เสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะมื้อว่างพุ่นล่ะ วันราชการไปบ่ได้ต้องทำงาน
อื
รับใช้หลวง
โอ้ อันนี้ตะกร้าที่
ตาที่สาม
สองเมื่อกี้ เมื่อกี้ตะกร้าของ
ตาแรกนี่กระตาที่สองค่ะ
ที่เก็บ เอ่อ
กระตาที่สองเด้อเบิ่งดอกเห็ดดอกเห็ดดอกเห
ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกอะไรพัน็
ด
จะค่ำล่ะ
อืม
ไปไปผมไป
เออมือหน้าแกงไป
โอ
อยากให้ผมเฮ็ดไว้อ้ยู่แล้วแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
สุดยอด สุดยอด งามคักเห็ดกันหลาย
เดี๋ยวมื้อจะไปใส่ชู